นี่นะคะอุ้ยโรงแรมนี้ใหญ่โตอลังการมากนะคะ แล้วก็ราคาก็ ไม่แพงเท่าไหร่เลยนะคะ แล้วแต่บางช่วงเขาก็จะมีโปรโมชั่นด้วยนะ ที่จอดรถของโรงแรมนะคะ ก็จะอยู่ ตรงด้านข้างนี้นะคะ วนไปจอดรถก่อนแล้วค่อยเดินมาเอากระเป๋าเอาอะไรมานะคะ นี่นะคะชื่อโรงแรม เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยนะ Let's go we share นะคะ ว้าว เดินเข้าพรมแดงไปแล้วนะเนี่ย โดนคุณผัวด่าว่าแสบเตอร์นะคะ เราจะพูดเบาๆนะคะ ว้าว ตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์เช็คอินนะคะ ก็เข้าไปจอง ว่ายน้ำได้ที่หน้านี้ก่อนนะคะ ต้องระบุเวลาด้วย เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นโควิดเขาก็ได้ให้เข้าไปครั้งละ10 คนนะ ข้างในก็ตรงด้านนี้มีการละเล่น ต่างๆนะคะ หรูหราหรูหราหรูหราหมาเห่า หมาเห่าเห่าหมานะคะ แล้วอันนี้ก็เป็นลิฟต์นะคะ ขึ้นไป เดี๋ยวตรงด้านนี้ยังไม่ได้เข้าไปดู ข้างในนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้อลังการมากเลยอ่ะ ว้าว ตรงนี้น่าจะเป็นโซน อาหารร้านอาหารอะไรอย่างงี้ Hungry นะคะ หิวหรือเปล่าเป็นโซนอาหารจริงๆด้วยสวยมากเลย หรูหราอลังการอลังการ นะคะ โอเคค่ะ ป่ะ เดี๋ยวเราขึ้นห้องกันเลยโอเล่ป่ะ โอ้ย หรูหรูหรูหราหรูหรา นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นบนห้องกันเลยนะคะ ลิฟต์ว่างพอดี ป่ะ เราชั้น6นะคะ อ๋อโอเล่ ต้องเอาการ์ดมานะคะ แล้วก็กดชั้นไปในตัวด้วย ช้านิดนึงนะคะ
Man har fått hicka nu.
เอาการ์ดสัมผัสแล้วก็กดลิฟต์นะ
ฮะ
คะถึงจะขึ้นไปได้นะคะ
Man har fått hicka.
Vad roligt va du น้องอันนี่ไปเที่ยวมาเป็นไงบ้างจ๊ะลูกทำงานงอคอหัก
อืม อืม
นะคะ เดี๋ยวก็ถึงแล้วนะ Hur mår du då, älskling?
Trött och skit är den här.
Okej, nej. <laughs> Inte prata som den då. โอเคนะคะ เดี๋ยวเราตามกันไปเลยนะ รีวิว Rummet lite grann นะคะ
Oj, vad fin då.
จะไม่ตัด ต่อต่อเตออะไรนะ อันนี้นะ ส่องดูข้างล่าง บรรยากาศข้างล่างเมื่อกี้เรา
โอ้
ลงไปดูใช่สวยมากเลย
งามอะ
เห็นไหมเป็นโต๊ะเป็นโต๊ะข้าง้ล่าง
โอ แต่ละสวยจังเลย
อลังการนะคุณแม่
โอเคสวยมาก
จากลิฟต์นะคะ เราก็เข้าไปดูห้องเราว่ามันอยู่ตรงไหนนะคะ เราก็ต้องดูตรงนี้ว่าห้องเราอยู่ด้านไหน
โอ้แต่ละ
นะคะ เดินไปเลยค่ะ เราสำรวจห้องมาแล้วนะคะ เมื่อเช้า แอบดูวิว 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 นิดนึงนะคะ เดี๋ยวไปต่อไปต่อ มีด้านนี้ มีด้านนี้ ไปแล้ว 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 ค่ะ ข้อเสียของโรงแรมนี้นะคะ ก็คือ ถ้าดูจากภายนอกแล้วก็คือมันจะมีห้องฝั่งขวาและฝั่งซ้ายนะคะ ก็คือห้องที่อยู่ด้านในตัวอาคาร แล้วก็ห้องที่อยู่ริม ข้างนอกแบบนี้นะคะ ถ้ามันดวงมันได้ห้องที่มันอยู่ใกล้กับไอ้เส้นทางเดินรถไฟนะคะ จะได้ยินเสียงรถไฟตลอดเวลาเลยนะคะ นั่นแหละคือข้อเสียของมัน แต่มันก็ไม่ได้เลวร้ายเกินไปนะ เพราะรถไฟที่นี่มันแบบความเร็วสูงมันฟิวเป็นไงสักแป๊บนะ ถ้าได้ยินเสียงเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะคะ แล้วก็ แปลกใจมากว่า <laughs> ห้องไม่มีแอร์นะคะ ต้องเปิดหน้าต่างนะคะ ต้องเปิดหน้าต่าง จะแง้มมากแง้มน้อยก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าถ้าหน้าหนาวอ่ะ มันจะมีตัวทำความร้อนไอ้ตัวเนี้ย แผงเนี้ย มันปรับได้นะ ปรับตรงปลายหมุนนั่นนะคะ ศึกษาเอาแล้วกันเนาะ มันจะปรับได้ แต่เรื่องความหนาวเย็นเนี่ย มันไม่มีแอร์ให้นะคะ แล้วก็ทุกห้องก็จะมีทีวี แล้วก็มีโคมไฟให้นะคะ แล้วข้อดีในห้องน้ำนะคะ ก็จะมีแชมพู มี conditioner นะคะ แล้วก็มีอะไรอีกอะ <laughs> มีแชมพู มี conditioner มีสบู่ให้ด้วยนะคะ shower นะ เนี่ย ได้ยินไหม รถเมล์ผ่านก็ยังได้ยินเสียง อะไรผ่านเราก็ได้ยินเสียง เพราะว่ามันปกติมันจะเงียบกริบมาก แล้วก็ยิ่งถ้าเป็นรถไฟวิ่งนะ มันก็จะช่วยไปนะ เสียงดังอยู่นะ นี่รถไฟไม่มา ไม่ได้ยิน แต่รถเมล์มาบางทียังได้ยินเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างในห้อง เห็นไหม มี shower gel มีแชมพูให้นะ มีอ่างอาบน้ำ มีไดร์เป่าผม แล้วก็ลืมไปมีแก้วน้ำให้ด้วยนะ เปิดกินก๊อกน้ำได้เลยนะคะ ปกติเขาจะใช้น้ำเย็นกินดื่มน้ำกันนะคะ เปิดไปที่สีฟ้าสุดแล้วก็ดึงเปิดขึ้นเลยนะคะ มีสบู่นะ ยิ่งในห้องน้ำนะ มี conditioner มีแชมพู มี shower gel มีครบเลยนะคะ นี่แหละ ข้อดีของเขาก็มีเนาะ โอเคค่ะ กูดมาก กูดมาก แต่วิวสวยใช้ได้ แต่ติแค่เสียงมันอย่างเดียวนะคะ นี่นะคะ ห้องมันจะมีฝั่งด้านขวา ด้านขวากับด้านซ้ายนะคะ ถ้ามาเช็คอินก็สามารถเลือกได้นะออนว่า แต่เราเอาทางเขาเรียกว่าจองทางเน็ตเราก็เลยเลือกไม่ได้นะคะ ถ้ายังไงเนาะ ถ้าคนชอบความเงียบอ่ะ ก็เอาห้องที่มันอยู่ข้างในนะ แต่ว่าอ้อนว่าอ้อนชอบวิว อ้อนก็รับได้อยู่ กดเลยสิคะคุณยาย กดลง คือรีบ <laughs> เดี๋ยวต้องไปแล้วไม่มีเวลา ห้องมันจะมีอยู่ถ้าด้านในเนี่ย เห็นไหม มันจะเงียบอ้อนว่า แต่ถ้าเราอยากได้วิวเราก็ข้างนอก แต่มันจะมีเสียงรถไฟหน่อย รอลิฟต์มานะคะ รีบมาเดี๋ยวเราก็จะไปแล้ว เราก็จะไปแล้ว bye bye hej då นะคะเพื่อนๆ happy ดีดากันมากกด E ค่ะคุณยาย E ใช่ ค่ะ ไปล็อบบี้กันเลยนะคะ นะคะ ก็จะมี list บอกว่าชั้นไหนมีอะไรบ้าง ชั้น 8 นุ่นที่มีswimming pool นะคะ แล้วมีจิมมีอะไรด้วย เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศอีกรอบหนึ่งนะ คุณยาย bye bye จะไปส่งคุณยายขึ้นเครื่องนะคะ ยายต้อย แม่ต้อย <laughs> เรียกยาย จะได้แก่ๆนะคะ เดี๋ยวเราลาด้วยบรรยากาศอีกนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวเราไปเลยนะ ชอบโคมไฟนี้จังเลยหรูหราอลังการ คุณสามีรอแล้วจะไปแล้วนะคะ โอเคค่ะ ไป Vi går nu då นี่นะคะ มีเลาช์มีอะไรให้ โอเค แล้วก็เอาการ์ดไปคืนเขาด้วย คุณยายไปนู่นแล้ว ไปแล้วนะ bye bye เพื่อนๆ bye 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 สวยงาม Hej då.